มาแล้วครับ แต้มที่6ของเจ้าแปดเซียนครับทำได้ไหมครับ กระโดดลงมาเส้นไต่เอ้า ขยับไปนู่นแล้วเอ้า จะเหยียบไหม เอ้าขึ้นหัวเสา ลานแบบรูๆครับ ลานแอบมีความรู้นิดหน่อย ฮึบโอ้ลงมาโคมไฟ ยังรูไอ้ห่ามึงเอ้ย กระโดดขึ้นไปเหยียบค้อน เดี๋ยวนี้ เร็วเดี๋ยวนี้ อ๋อดึง อ๋อดึงแล้ว ขึ้นไม่ขึ้น เอาออดสู้ ขึ้นไม่ขึ้นเอา เอาจะขึ้นไม่ขึ้น เอาไอ้แปดเซียนออดดึงเอา เอา ขึ้นไปหนาชานี่แกเอา เดินไต่มาเอา ไต่มาเอาปลายพะเนียดแล้วเอาขึ้นคอนไหมเรียบร้อยครับแต้มที่6ของเจ้าแปดเซียนครับ รู้เหลือเกิน